เมื่อรถจอดหยุดนิ่ง ขอเชิญทุกท่านลงจากรถได้ จะมีรถหมุนเวียนมารับตลอดค่ะ
ไม่ได้ลงครับจะกลับ
ไม่ได้ลง
ครับผม ครับ คันต่อไปนะครับ
หลังคาน่ะ
เขาเรียกแล้วครับใจเย็น เดี๋ยวกำลัง เสื้อเสื้อครับเขียวตรงนี้
<laughs> สวย
<laughs> และจุดสุดท้ายค่ะ ทุ่งคอสมอสและลานศิลปะ ดอกไม้สีขาวม่วงชมพูนั้นมีชื่อว่าคอสมอสค่ะ ปลูกโดยการหว่านเมล็ดบนพื้นที่กว่า ห้าสิบ ไร่ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยจิมทอมสันฟาร์มค่ะ ปลูกสลับกับข้าวฟ่างสีน้ำตาลสวยงามค่ะ และหนึ่งผลงานศิลปะจากศิลปินชื่อคุณมิตรใจยินค่ะ มีแนวความคิดเกี่ยวข้องกับเรื่องผ้า ส่วนลานศิลปะด้านหน้าเป็นศิลปะ